นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ กุ้งเต็มเลยนี่ท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ ผมท่าน พาท่านผู้ชมมาดูกุ้ง มาจับกุ้งนี่ครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับ นี่ท่านผู้ชม นี่นะครับ เป็นปรากฏการณ์ ที่แบบว่า น้ำ ไม่ค่อยดีท่านผู้ชมดู นี่นะครับ จุ๊บ นี่เต็มเลยท่านผู้ชมนี่ นะครับ นี่ ท่านผู้ชม กุ้งขาว นี่ขาวธรรมชาติครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับ ดูข้างในปงในป่าก็มีนะครับเนี่ย ตาแดงๆเต็มเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชม กุ้งตอก นี่นะครับ นี่ท่านผู้ชมดู ตอนทีแรกเลยโหน้ำตอนนี้น้ำมันลงนะน้ำไม่ลงตอนทีแรกนะ
ยอมเริ่มมีนอนก้น
โหดูข้างในเนี่ย เสียดาย ท่านผู้ชม ฮะ โอ้ยปลากลับเป็นฝูงอยู่ กุ้งกุ้งกุ้ง นี่ปลากลับได้ จวดปลาจวดปลาจวด ปลาจวด นี่ครับท่านผู้ชม ปลาจวด กุ้งกุ้งนี่กุ้ง ปลาคูลงกูเราอะไรลอยหมดเลยนะ เฮ้ยปลาครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ เป็นไงนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ย
ประกับ เป็นเรื่อง
เนี่ยข้างเนี่ย กุ้งนี่หว่า
มันคาน
นี่ กุ้งครับท่านผู้ชมนี่ นี่ท่านผู้ชมดู ดูเลย
ขา
นี่ แต่ว่าข้างๆต้องมี นั่นแน่กระบอก ที่เป็นรอยค้างอยู่ นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม ดูครับ เต็มเลยกุ้ง นี่ไงนี่ไง มีตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ฟ้าบ เจ็ดโต ชมนี่ ปลากุเลาเนี่ย ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไอ้บอกไอ้บอก นี่ท่านผู้ชมไม่บอก นี่ขนาดที่นี่ธนาไม่ลงได้เนี่ย โอ้โห กระดกตูดตัก ท่านผู้ชมดู เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เฮ้ยเคลียร์ได้อยู่เนี่ย ต้องดักหน้าเหรอ ดูดิ ไอ้เหี้ย นึกว่าจะอดแดก นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม ตัวเบลอเลย
เดินเลยฟ้า
นี่น้ำเริ่มลง เฮ้ย
นี่มันเดินแบบนี้
โอ้ตัก ขุด ขุดโอ้โหเหี้ย ขุดตัวลากเลย
ไฟแดงไม่ค่อยลง
นี่ครับท่านผู้ชม จุดโต นี่ครับท่านผู้ชม นะ นี่ก็เป็น ผลงานของเรานะครับกับเวลา นิดๆหน่อยๆนะครับพอได้สนุกนะครับดู นี่ก็เป็นที่เราช้อนมานะครับ เดินเดินช้อนเอาข้าง ปากประตูนะครับ ปากประตูน้ำนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปูตัวนี้เราปล่อยไป นะครับ ก็ เดี๋ยว ให้ไปทำดูชัดๆเลยนะครับว่าวันนี้ นะครับ นี่นะครับ สิ่งที่เราไป ช้อนเดินช้อนมาเมื่อกี้นะครับดู นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ เสียดายว่ามาแล้วน้ำมันเริ่มลงแล้วครับท่านผู้ชมโอ้เสียดายจริงๆนะ นี่นะครับ นี่ที่เราได้นะครับ กุ้งนี่โอ้โห สุดๆเลยกุ้งนี่นะครับ นี่ เนี่ยกุ้งก็ตัวสวยๆเลยครับท่านผู้ชมนี่ นะครับตัวประมาณนี้นี่เลย นะครับตัวรุ่นนี้ทั้งนั้นเลย นี่เป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับ นี่หรือกุ้งขาวของเรานี่เองนะครับเรียกกันง่ายๆนะครับกุ้งแชบ๊วย กุ้งขาว นะครับ ที่เราช้อนมานะครับ โอเคสำหรับค่ำคืนนี้กับผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน นะครับ ก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับจากผลกระทบ คลื่นพายุ ลูกนี้นะครับที่จะเกิดตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่4นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับผมถ่ายให้ลงเลยเดี๋ยวก็ลงคลิปวันที่3นะครับ เราจะได้ดูนะครับว่า มันเกิดผลกระทบอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำก็มีผลกระทบทั้งนั้นครับสำหรับคลื่นพายุลูกนี้ โอเคไปละ อย่าลืมกดติดตามนะครับJuJu On Tourแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย